นานมาแล้วได้มีหนุ่มนักผจญภัยที่มีภรรยาป่วยติดเตียง เขาเลยออกเดินทางใช้เวทมนต์เก็บทิวทัศน์ที่สวยงามมากมาย เพียงเพราะอยากให้เธอได้เห็นโลกใบนี้ แล้วตอนจบเป็นยังไงเหรอครับ อ๋อเรื่องนั้นน่ะ แม่มดได้เจอหนุ่มคนนี้ระหว่างการเดินทาง เขานั้นมีโหลที่แปลงช่วงเวลาความสุขจากคนหรือสัตว์เก็บไว้ได้ โดยมี plan จะนำไปให้สาวที่ชอบนั่นแหละ ซึ่งก็คือเธอคนนี้ นางที่เห็นแขกก็รีบจัดเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยอย่างรวดเร็ว แม่มดก็ไม่อยากเข้ามาหรอก แต่ไอหมอนี่มันเร้าบอกว่ากินข้าวกันก่อนไหมล่ะ คุณพ่อได้เดินออกมาจากประตูเดียวกันนั้น แถมใช้สายตาคุกคามมาที่เธออย่างเห็นได้ชัด เขาก็เล่าว่าซื้อยายเด็กนี้มาเพราะว่าเมียตาย ตาดีใช่ไหมล่ะโตมาต้องเป็นสาวสวยแน่นอน นางนั้นก็เป็นที่รองรับอารมณ์คุณพ่อ แถมยังกลัวเขาหนักมากอีกด้วย แม่มดที่เห็นสถานการณ์เลยใช้เวทมนต์ซ่อมแจกันที่แตกนั้นให้ พ่อก็ยิ้มเจือนและรีบเชิญให้กลับไป ไอ้หนุ่มตอนแรกก็บอกว่าวันนี้แหละ ฉันจะขอเธอเป็นแฟนแล้วเปิดโลนี้ให้ดู หลังจากที่เขามอบความสุขที่เก็บมาให้กับเธอ เธอได้เห็นครอบครัวที่อบอุ่น ความรักที่หวานชื่น ภาพและบรรยากาศความสุขทั้งหมดที่หลั่งไหลเข้ามาทำเธอน้ำตาพรากแม่มดนั้นก็ได้บอกลาทั้งคู่ อ๋อตอนจบของเรื่องตอนต้นน่ะเหรอ หนุ่มนักผจญภัยที่เดินทางไปรอบโลกคนนั้น ก็ได้นำทิวทัศน์ที่สวยงามมากมายมาเปิดให้หญิงสาวดู ทว่ามันกลับทำให้เธอสิ้นหวังกับสภาพที่เป็นอยู่มากกว่าเดิม แล้วเธอก็ตัดสินใจ หนังสือเล่มนั้นสอนให้ฉันรู้ว่าการหวังดีอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกเสมอไป และหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้ข่าวคราวจากเด็กสาวคนนั้นอีกเลย